ปัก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 ใครไม่รู้
อ่า อ่าฮะ
โอ้โหหมดเลยแล้วเป็นแชมป์เลย <laughs> เฮ้ย ปัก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 ใครไม่รู้
อ่า อ่าฮะ
โอ้โหหมดเลยแล้วเป็นแชมป์เลย <laughs> ที่จะไม่แยกก็ล่วงนะเออ ขนาดไม่แยกก็ไม่ล่วงว่ะแต่ดวงจะยังดีอยู่ เดี๋ยวช่วยด้วย น็อกพี่ตัวท้าย เราจะแตก ขึ้นละขึ้นละ มีที่ชุบด้วย
ออกซ้าย
ไปไม่ทัน
พี่เดียไม่มา พี่เดียไม่ปั๊มอ่ะทัน ขวามี
เจ็บ
ฟิวฟิว
กูจำขึ้นได้ จำขึ้นได้แล้วเอาวะ
กูขึ้นได้เลยแบบไม่ต้องจำ กอกับแตกฟิว
อยู่บนหัว
ดับดับ
ดับเจ็บ
ปักปัก ปักอีกสองอีกรอบ <laughs> ปักสองรอบติด
ตัวท้ายข้างบน
อยู่ในไฟอ่ะอยู่ในไฟ
อยู่ไหนจ้า
แม่งจุกไอ้เหี้ย
อยู่ข้างล่างแหละ
ไม่ไหนวะ อื
ไม่รู้นะ
ม
ผมซ้ำตัวเก่า ไม่มีคนวิ่งมาอีกตัวหนึ่งตรงนี้ตรงนี้ หลังมาอีก
บนจะแตก
หลังมาอีกตรงนี้ใครไม่รู้ เด็ดน็อก
สวย
แมนเมื่อกี้ตัวท้าย
ไอเลนมันออกเลยวะ มันเหมือนชุบเพื่อนอยู่นะใช่ปะ
ก็แตก
เออตัวสุดท้าย อืม มีตัวนึงมาที่นี่ที่มาคิด
มองไปว่า
ยิงหลังยิงหลัง ปัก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 ใครไม่รู้
ตายห่าแล้ว
โอ้โหหมดเลยแล้วเป็นแชมป์เลย <laughs> เฮ้ยชอบไป เมื่อกี้สามคิวเลยแบบโคตรไวอ่ะสามคิวเลยจึกเดียวอ่ะ
แรงก็หมดแล้ว
เฮ้ย เอ๊ะใครอะ โอ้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 กระตุกขั้นหนักสูงสุดระดับสูงโคตร โอ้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 
อะไรเนี่ยตัวนี้
โอ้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  โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้อ่ะอ๋อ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 
ไม่เห็นกระตุกเลย
โอ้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 เย่
ออกไงออกไงตัวนี้ออกไงเนี่ย
โอ้ now
ก็ออกเลย
มันมีแค่กับสี่เกม
ออก
ผมโดดเข้าไปยิง
โอเคเป็นสี่
ผมยิงไม่โดนสักนัด ผมโดนฮะ โดนยิงฮะ โอ้ no ลามช่องงามขึ้น ลามช่องงามขึ้นแต่ผมโดนไล่ยิงครับ เฮดช็อต โอ้โหเกมแรกของวันนะดูจากการยิงของเขาอะ เขาวิ่งอ้อมมาจังหวะนี้ กำลังอ้อมฮะ เขายิง แล้วเขาดาววันฮะ แล้วเขาโดดขึ้นไป ทำการออกเกมฮะ มาคนเดียวจ้า เออผมน็อกหนึ่งอะ อ่ะทีนี้หมด
โอ้โห แล้วถูกมันอยู่
แล้วเขาชุบแล้วเขาวิ่งไปไหนกันวะเนี่ย ไปหลับหรือเปล่า ไปหลับนี้ต้องเอาหมอนไปด้วยนะจริงๆ ใช่ป่ะพี่เดีย
ไม่เป็นไร
อ้าวโอเคโทษทีครับลืมไงจำผิด โอ้ยเดี๋ยวทำไมอ่ะ หนึ่งหนึ่งวาคิลี่ เอาหลังมากำ
Holiday. Now it's just my third favorite, behind Christmas and Diwali.
ดันดันดัน
See, by the time I get home from work, get my costume ready, and go trick-or-treating, all the good candy is taken by some.
เฮ้ยใครเปิดอะไรวะ
<laughs>
เอ๊ะ Takers and the Jam Master
ช่วยด้วยเจ็บเจ็บ ตัวนี้ที่ข้างล่างข้างล่างข้างล่างล่างอยู่นี่
ฉลามนี่ชอบครับคุณ แต่ผมนั้นชอบฉลามครับ หัวแตก
We just eliminated the whole squad.
ให้ช็อต
Exciting.
ได้ข่าวว่ามีอีกที่หนึ่งสินะ
Replicator incoming, friends.
รู้นะ ว่าเองกำลังหาค่าอยู่
นี่นี่
มีมีมีที่หนึ่ง
Don't worry, I'm here.
มันได้ยินแถวนี้ ข้างล่างเหรอเอ๊ะเอ๊ะอะไรอะ
Hostile over there.
เฮ้ยคิดหรือว่าเจ้าจะรอดพ้นสายตาข้า ไป
Only thirty seconds left on the clock. The ring's close.
มันคือต้นไม้พี่ ผมดูผิด เอาแต่เพื่อนดูถูก เพื่อนดูถูก
โกรธแค้นอะไรดูถูกอะ
อืมดูถูกโกรธแค้นนะ
<laughs>
เหยียดหยามมากเลยอันเนี้ย มีคนดูถูกครับมีคนดูถูกฮะ ข้างล่างมีหนึ่งและตรงนี้มีอีกหนึ่ง เนี่ยตรงนี้มีหนึ่งจริงด้วย แล้วเข้าฝั่งซ้ายไหมข้างล่างเดี๋ยวโดนซ้ายยิงมาฝั่งนี้ดีกว่าเพื่อน
Let's go this way. Incoming care package.
แค่นึกมองเธอ
I love loot.
ตรงนี้ ฉันก็ไม่กล้าเดินไป เอาละฮะขอติกเซเก้ฮะ ทำการวิ่งนำฮะ เอาผมวิ่งตามฮะ เอาผม วิ่งตามอีกทีหนึ่งฮะ เอาผมวิ่งตามอีกครั้งหนึ่งฮะ เดี๋ยวจะไม่อยากโดนวงจะไม่อยากโดนวง เฮ้ย จะไม่อยากโดนวง
ได้ไม่ได้เห็นอะไรไหม
เฮ้ยไล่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 ปั๊มก่อเพิ่งเสร็จ เห็นฉันหรือเปล่าเหรออุ๊ย เคเบิลอย่างนั้นเหรอ เจ้ามีเคเฮ้ยขึ้นไปโดนไฟทำไมล่ะหมอโอ้ โอ้ โอ้แสบตุด เอาเปิดประตูเข้าไปรูดรูด แล้วผมรูดแล้วผมรูดผมรูด แล้วผมรูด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  แล้วไข่วะน่ะ แป๊บนึงนะมีอีกทีหนึ่งมา แล้วผมซ้ำผมซ้ำผมซ้ำทุกคนผมซ้ำหมด อ้าวหมดเจอ last shot ข้างบนข้างบน แล้วผมรูทแล้วผมรูท แล้วผมว่าว โอ้ no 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 no
Giving my shield.
แล้วผมจุกหลบฮะ ตอนนี้ผมขึ้นที่สูงฮะเอา position นะ ขึ้นที่สูงมาแล้ว แล้วผมทำการยิงไปฮะตรงนี้เกาะแตกหนึ่งและมีการเกิดการน็อกกันเกิดขึ้นฮะ โอ้โหมันสับเกาะม่วงไอ้หมอนี่ หมอนี่มันเล่นเป็นนี่นะ
Just you and me, friend. Let's not die.
ไอ้หมอนี่มันเล่นเป็นนี่นะทำอะไรหนุ่มฮะยืนทำอะไรฮะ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 เอาน็อกโอ้โหตายหนึ่งฮะแล้วเขาโดนแรมเพจจากฝั่งซ้ายยิงฮะแล้วเขายิงสวนไป แล้วสองตัวฮะ แล้วมีคนหนีฮะมีคนหนีให้หมดฮะถ้าใครอยู่ในบ้านกูวะเนี่ย
Seconds. The ring is fairly close.
มึงเป็นใครอ๋อเฮียตัวนาว
Friend's banner. This is great.
ทำอะไรอะ มันเป็นยังไงอะเฮ้อ
Only one other squad left.
ไล่เก็บให้หมดเอาตายหมดแล้วล่ะ ผมมา มาแบบดุดันนะ แล้วเหลือหนึ่งที่สุดท้ายที่หนีไปฝั่งนี้
Target over there.
เอาอันนี้เพื่อน
Let's move this way.
ไม่นั้นเองจะโดนดัก เอาแล้วปั๊ม finish เลยเหรอเอ้ยปั๊มแบบเลยเหรอ
Shields.
อ๋อ ไม่ได้เก็บของเลยวะกระสุนจะหมดกระสุนไร มีแน่ ยังไงก็มี พวกเองวิ่งมาทางเนี้ย เอ๊ะ อ้าวจะวัดเหลี่ยมเหรอเราจะวัดคมกับผมไงเล่าหลบกัน
Shields a recharge.
น้องยิงไปเลย ยิงไปเลยเพื่อนผมจะไปดักด้านหน้าวงเอง แต่ว่าอย่าตายนะ เป็นแล้วเชื่อมคุณ
I am.
แต่ผมไม่ให้คุณเข้าวงเด็ดขาด เอาแล้วเพื่อนตามมา ไม่วงมันอยู่ฝั่งนู้นเพื่อนกลับไปที่เดิม I'm sorry
Here I go.
วู้ฮู้วู้ฮู้
Giving my shields a recharge.
เพื่อนจะตามผมมาทำไมอ่ะ อ้าวแล้วเพื่อนไม่อยู่ตรงนี้วะพี่เดียเพื่อนมัน position อ่ะมันวงอ่ะแต่เพื่อนหนีอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเล่นตรงนู้นก็ได้เพื่อน
Let's go this way.
เออไปไปยืนตรงนู้น เออสวย โอเค มันดันออกมาละ
This way. thirty seconds remaining.
มันดันออกมา
The ring is nearby.
ไอ้เหี้ยเพื่อนแม่งไม่เข้าใจผมว่ะ เดี๋ยวผมไปทางนี้นะ เพื่อนนายไม่เข้าใจเราอะ บอกให้นายเล่นตรงนี้นี่ตรงนี้เลย
Let's go this way.
ไปไปนู่น ไปนู่น ไปเองก็ได้ นี่โอเคแค่นั้นแหละได้เปรียบแล้ว เอา เอาขึ้นนะ
In progress.
Lucky us.
แล้วเพื่อนตามมาอีกเหลียวว่าเพื่อนย้ายมันเข้าวงง่าย กินพื้นที่ในวงให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วจะตายหนึ่งไงถ้าผมคว้างอาร์คไปฮะ
Throwing Arc Star.
ตัวเดียวเปล่าวะ
Reloading.
เอาโดนนั่นแหละ ตัวเดียวเพื่อนเชื่อผมมันมีแค่หนึ่ง ถ้าผมสลิงมาจังหวะนี้มีการเฟดออก ถ้าผมยิงยิงโกดยิงโกดเอาตัวเดียวไอ้เหี้ย
บ่นอะไรคนเดียวทั้งเกม
แล้วผมยิงเพื่อนนะแล้วผมย่อด้วย
You are the Apex Champions.
พี่แดงเหงาเลย
เฮ้ยกดห้าทุ่มกว่ามันไม่รู้ว่าจะรับออเดอร์วะ